เรามาดูส่วนผสมของไก่ต้มน้ำปลากันนะครับ ส่วนผสมที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากครับ มีน้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำปลา มีซีอิ๊วดำ มีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เครื่องสดก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทย มีข่า มีตะไคร้ มีใบเตยนะครับ เริ่มแรกก็เอารากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ มาโขลกรวมกันก่อนนะฮะ ส่วนผสมอัตราส่วนนะครับที่ขึ้นให้ทางหน้าจอเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะขึ้นทางแคปชั่นให้อีกรอบหนึ่งนะครับ โขลกส่วนผสมทั้งหมดจนละเอียดแบบนี้แล้วก็พักทิ้งไว้นะครับ การโขลกจะดีกว่าการตำแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะให้กลิ่นที่หอมกว่านั่นเองนะครับ พอได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเตรียมน้ำนะครับ ใช้น้ำเปล่า 5 ลิตรนะครับ ใส่ข่าทุบ ตะไคร้ทุบ แล้วก็ใส่ใบเตยนะครับ ข่าและตะไคร้เนี่ยต้องทุบก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยในสมุนไพรออกมานะครับ จากนั้นผมใช้ผงปรุงรสไก่แบบซุปก้อนนะครับ 2 ก้อน แล้วก็มีซีอิ๊วดำหวาน 1 ถ้วยนะครับ แล้วก็มีซอสปรุงรสแม็กกี้ 1 ถ้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำปลาตราปลาหมึก 1 ถ้วย น้ำมันหอย 1 ถ้วยนะครับ ส่วนน้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสเนี่ยใช้ตาแม็กกี้นะครับ จากนั้นใส่สามเกลอลงไปที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาทำ น้ำตาลเคี่ยวกันนะครับ ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็น้ำเทผสมรวมกัน ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะครับ ให้คนน้ำกับน้ำตาลให้ละลายเป็นแบบนี้ซะก่อน แล้วเราค่อยเปิดไฟนะครับ เปิดไฟกลางเคี่ยวไว้จนเดือดนะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เราก็จะได้น้ำตาลเคี่ยวแบบนี้ เราดูฟองนะครับ ถ้าเกิดฟองละเอียดแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะฮะ แล้วน้ำที่เราน้ำซุปเมื่อกี้นี้เดือดพอดีนะครับ ร้อนพอดีแล้วก็เท น้ำตาลเคี่ยวตรงนี้นะฮะใส่ลงไปเลยนะครับ สีจะออกดำๆแดงๆแบบนี้เดี๋ยวเราดูนะครับ ว่าสีจะสวยแค่ไหน จะไม่ใช่สีดำแบบซีอิ๊วดำนะครับ สีจะออกดำๆเข้มๆน้ำตาลเข้มๆสีจะสวยมากนะครับ จากนั้นเราก็ต้องรีบคนให้ละลายเลยนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยอาจจะอุณหภูมิน้อยกว่าน้ำตาลเคี่ยวเมื่อกี้นี้น้ำตาลอาจจะตกตะกอนไปที่ก้นหม้อ เราใช้ทัพพีคนให้ละลาย เพราะถ้าเกิดใส่แล้วไม่คนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะน้ำตาลจะไหม้ได้ เมื่อกี้เราเทไปปุ๊บมันจะอยู่ก้นหม้อเลยนะครับ แล้วก็รอให้เดือดนะครับ ประมาณ 5 นาทีก็จะได้เดือดแบบนี้นะฮะ กลิ่นเนี่ยก็จะหอมมาก จากนั้นเตรียมไก่นะครับ อาจจะใช้เป็นไก่ทั้งตัวก็ได้นะครับ 1 กิโล ล้างทำความสะอาดให้ดีนะฮะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปได้เลยนะครับ บางคนอาจจะใช้เป็นน่องไก่ ปีกไก่ ปลายปีก ข้อไก่ ตีนไก่ได้หมดเลยนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นสะโพกไก่ ก็ใส่ไปในหม้อน้ำซุปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้คือสำคัญมากนะครับ เป็นน้ำต้มที่เหลือจากเมื่อวาน ถ้าสมมุติว่าใครทำวันนี้นะครับ แล้วเหลือเนี่ยเก็บ น้ำซุปไว้ใส่ตู้เย็นไว้ได้ แล้วพรุ่งนี้ถ้าทำต่อเนี่ย เราเอาน้ำที่เหลือเนี่ยเทใส่ลงไปผสมกันได้เลยนะครับ จะได้ความเข้มข้นและก็ความหอม รสชาติกลมกล่อมเพิ่มมากขึ้น ต้มแบบนี้ประมาณ 45 นาทีนะครับ ต้มไฟอ่อนๆ รุมๆ ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะฮะ อย่าไฟแรงนะครับ ถ้าไฟแรง หนังไก่เขาจะแตก แล้วก็เหมือนหนังเขาจะหลุดจะไม่สวยนะครับ ต้มไปแบบนี้นะครับ ประมาณ 45 นาที คือจับเวลาได้เลยนะฮะ หลังจากที่หย่อนไก่ลงไปแล้ว เราจับเวลาเลย 45 นาที แล้วก็ไม่ต้องช้อนฟองช้อนอะไรออกเลยนะฮะ พอใกล้เวลาครบแล้วสีจะเริ่มเข้มขึ้นแบบนี้นะครับ สีจะเริ่มเข้มแล้วก็จะมีน้ำมันไก่ลอยมาข้างหน้านิดนึงนะฮะ อันนี้คือใกล้เวลาแล้วนะฮะ เนื้อจะนุ่มนะครับ แล้วก็หนังเนี่ยจะไม่ลอกไม่แตกเลย เพราะว่าเราต้มไฟอ่อนแล้วก็ห้ามคน เราไม่ต้องไปคนมันนะครับ คือตอนคนเนี่ยเราใส่เครื่องปรุงเราคนให้ดีเรียบร้อย แล้วพอใส่ไก่ไปปุ๊บจบเลยนะครับ ส่วนน้ำก็จะได้สีแบบน้ำตาลเข้มๆ จะไม่สีดำเป็นน้ำซีอิ๊วดำแบบพะโล้แบบนั้นนะครับ อันนี้ก็คือได้เวลาแล้วนะครับ หลังจากที่ต้มครบ 45 นาที เราก็จะได้เนื้อไก่แบบนี้นะครับผม แล้วก็จะช้อนเนื้อไก่ออกมาไว้ข้างนอกนะครับ เวลาขาย เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ในหม้อเนี่ยมันก็จะสุก เดี๋ยวมันจะเปื่อย จะเป็นไก่ตุ๋นไปนะครับ เราไม่ต้องการให้ไก่เปื่อยแบบนั้นนะฮะ แล้วเวลาขายเราก็ตักไก่ขึ้นมาไว้ข้างนอกนะครับ แยกไว้แล้วก็เอาน้ำซุปคอยราดบนตัวไก่ เพราะว่าไก่จะได้ชุ่มฉ่ำนะครับ ไม่แห้ง ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับสำหรับไก่ต้มน้ำปลานะฮะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ สูตรนี้ทำกินง่ายทำขายรวยนะฮะ แล้วก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผม